สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปักนะครับแอดมินจากเพจ Trihub Thailand เองครับ วันนี้นะครับปักจะมารีวิวแว่นตาว่ายน้ำนะครับ รุ่น ไม่ใช่แว่นตาว่ายน้ำของ ORCA นะครับ รุ่น KILLA 180 นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ รุ่น KILLA 180 นะครับ ตัวนี้เลยครับ จุดเด่นของมันนะครับ ตัววัสดุค่อนข้าง นิ่มมากนะครับ เป็นซิลิโคนนะครับ ทั้งตัวกรอบนะครับ แล้วก็ตัวสายตรงนี้เลย สายนี้ สายนี้ นี่ตัวนี้เลยครับ วัสดุนิ่มกระชับมากๆนะครับ แล้วก็สามารถ ปรับได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการดึงเข้าหรือหดออกนะครับ สวมใส่ง่ายใส่สบายนะครับ เดี๋ยวปักเราจะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่ จุดเด่นเลยนะครับ เวลาสวมใส่นะครับ ลูกค้าสามารถมองเห็นภาพข้างหน้าได้ชัดเจนมากๆนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเวลาจะเหลือบตาไปด้านขวา
Okay.
หรือเหลือบตาไปด้านซ้ายนะครับ ตัวแว่นไม่มีอะไรมาบดบังทัศนวิสัยข้างหน้าเลยนะครับ มองเห็นเคลียร์มากๆ แล้วก็ชัดมากๆนะครับ ภาพนี่แบบ เต็มตาไปเลยครับ ตัวแว่นนะครับมาพร้อมเทคโนโลยี Ultra Fit นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นคนที่กรอบหน้าใหญ่หรือกรอบหน้าเล็กนะครับ ตัวแว่นสามารถเข้ากระชับรูปหน้าได้สบายสบายมากๆนะครับ แล้วก็มากับเทคโนโลยี Easy Adjust นะครับ อย่างที่ปักบอก ดึงเข้าดึงออกปรับได้ง่าย สวมใส่สบาย ตัวแว่นนะครับ แล้วก็ตัวแว่นมาพร้อมกับเทคโนโลยีกัน UV ด้วยนะครับ ทั้งกัน UV กันฝ้า แต่ก็โดยส่วนมากถ้าลูกค้าใส่ระยะเวลานานเนี่ยตัวแว่นจะเกิดฝ้าอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติของแว่นนะ แล้วก็อย่างตัวนี้นะครับ ตัวที่ปักเอามารีวิวเลย จะเป็นตัว mirror นะครับ ตัว mirror เนี่ยจากประสบการณ์ที่ปักเคยใช้งาน แล้วก็เอาไปใส่ซ้อมใส่แข่งนะครับ ตัว mirror เนี่ยค่อนข้างดีในที่แสงจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน ตอนเช้า ในการว่าย Open Water ว่ายน้ำทะเล ว่ายน้ำสระว่ายน้ำบึง ตัวแว่นเนี่ยถ้าเป็นตัว mirror ครับจะตัดแสงค่อนข้างดี แสงที่กระทบจากน้ำหรือใต้น้ำเนี่ย ค่อนข้างไม่มีผลให้เราแสบตานะครับ แต่ถ้าลูกค้า ว่ายน้ำในตอน กลางคืน หรือว่าว่ายน้ำใน indoor เนี่ยครับที่แสงน้อยปก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำจะเป็นตัวเลนใสเลน clear นะครับ จะเป็นตัวสีดำนี้เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยตัว mirror นะครับสีดำเนี่ยจะมา 2 สีนะครับ มีสีดำ แล้วก็สีส้ม สีส้มตัวนี้ ตัวนึงส้มนี้นะครับ ส้มนี้ วัสดุจะเหมือนกันนะครับ ทั้งเลนส์ประหลอดเหมือนกันเลย แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ซิลิโคนเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้ครับ ราคา 1,400 บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1,400 บาทปาคิดว่า กับมูลค่าแว่นคุณสมบัติดีขนาดนี้ครับ ใส่สบาย ใส่กระชับ ใส่หล่อ ใส่แบบ ใส่แข่งว่ายน้ำเอาไปแข่งว่ายน้ำหรือว่าลูกค้าเอาไป ใส่ว่ายสระทั่วไปอะครับ ค่อนข้าง หล่อเลยทีเดียวนะครับ ทั้งตัว mirror กับตัวใส ในราคา 1,400 บาท พอคิดว่าถ้ากับคุณสมบัติที่เขาให้มาแล้วก็ วัสดุที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวขายดีมากๆจากทางแบรนด์ ORCA นะครับ เราเอาเข้ามาครั้งที่แล้วนี่คือขายหมดเกลี้ยงเลยครับ ตอนนี้ล็อตนี้เข้ามาแล้ว รีบหากันจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Trihub Thailand นะครับ แล้วก็เพจ Trihub Swim นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นMessenger Facebook นะครับ Line at Official Trihub นะครับ สั่งซื้อได้เลยพิมพ์คำว่าลูกค้าสนใจแว่น ORCA นะครับ ตัว KILLA 180 นะครับ ราคาย้ำอีกทีนะครับ 1,400 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ผมให้โปรโมชั่นนี้เลยจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ คุ้มมากๆ แล้วก็ต่อหลังจากนี้ไปครับ มาพบกับปักอีกในคลิปโอกาสหน้าๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย